ครับผมไปดูความเคลื่อนไหวของทีมพัทยายูไนเต็ดนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยและ แล้วก็ สี่ เกมที่เหลือของพวกเขาเจอโปรแกรมหนักมาก
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะเล่นในบ้านเจอกับราชบุรี จากนั้นไปเยือน
ใช่
สอง ทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยอย่างบุรีรัมย์แล้วก็
ครับ
เอส ซี จี เมืองทองก่อนจะปิดท้ายด้วยเจอการท่าเรือ
ใช่ครับซึ่งทางด้านของโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพนะครับเขาก็มองโฟกัสไปที่
ครับ อ่า
สี่ เกมนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูในเรื่องของการเสริมทัพ
ครับ อ่า
โดยเฉพาะในส่วนของโควต้าอาเซียนที่ทางสมาคมยืนยันแล้วว่าฤดูกาลหน้าจะเป็น สาม คน
ครับผม
ซึ่งทางโค้ชอั๋นบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ขอโฟกยังไม่ได้โฟกัสไปตรงนั้น
อ่า
ขอ สี่ เกมที่เหลือก่อน
ครับ
ทำผลงานให้ดีก่อนนะครับ แล้วค่อยมาว่ากันว่าการเสริมทัพจะเป็นอย่างไรในฤดูกาลหน้านะครับ
แล้วก็พัทยาต้องบอกว่าถ้าเกิดนักเตะที่บาดเจ็บไปกลับมาเนี่ย
ครับ
ผมว่าขุมกำลังก็ยังแข็งแกร่งอยู่เดี๋ยวในช่วงท้ายเนี่ยก็ได้พีระดลกลับมา
อ่า ใช่ครับ ครับ
ซีซั่นหน้าวรนาถทองเครือ
ครับ
ที่เจ็บหนักก็น่าจะกลับมาได้ถ้ามีการเสริมนักเตะไทยแล้วก็นักเตะต่างชาติดีๆรวมถึงนักเตะอาเซียนที่มาเล่นได้เนี่ยผมว่าพัทยาปีหน้าก็น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ก็ดูแล้วยังคงเน้นนโยบายนักเตะดาวรุ่งเป็นหลักอยู่นะครับ
ครับผม
แต่ก็ต้องมีตัวเก่าๆมาประคองบ้าง เพราะมีบางช่วงพัทยาก็ดูจะเป๋ๆไปนะครับ
ครับ อ่า ครับผม